โอเคนะผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับสายลับคนเดิมอีกแล้ว ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกม Roblox นะครับผมเนี่ยจะมีชื่อว่า Anime Dimension นะครับผมซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนเล่นนะครับผม ก็ไม่เชิงสอนเล่นสิสอนเล่นนั่นแหละนะครับผมแล้วก็บอกระบบเกมนี้ด้วยนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะยังไม่สอนแบบว่าผ่านด่านนะครับผมผมจะมาสอนในตัวระบบก่อนนะครับผม ซึ่งตอนที่เราเข้าแบบไม้แรกนะครับผมมันก็จะให้เราเลือกเนี่ยตัวละครฟรีประมาณ 5 ตัวนะครับผมก็คือให้เลือก1ใน5นะครับผม ก็จะมีแบบว่าเลือกตามที่แบบทุกคนชอบเลยนะครับผมส่วนตัวละครที่ผมแนะนำเนี่ยผมแนะนำเป็นโกคูอิจิโกะแล้วก็เดกุนะครับผมสำหรับตอนเริ่มเกมเนาะ โอเคนะผมต่อไปเป็นทางด้านของเรื่องของการ play นะครับผมซึ่ง play เนี่ยก็จะมี 2 อย่างให้เราเลือกระหว่าง join กับ create นะครับผมสำหรับใครที่อยากจอยเพื่อนก็กดจอยสำหรับใครที่อยาก create ก็สามารถ create ห้องได้นะครับผม ซึ่งแต่ละด่านเนี่ยก็จะมีโหมดยากต่างๆกันไป ก็จะมี easy hard แล้วก็ nightmare นะครับผมก็จะมี 3 โหมดเนาะ แล้วก็จะมีการปรับ hardcore ซึ่งแบบการปรับ hardcore เนี่ยก็คือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ตายได้ครั้งเดียวนะครับผมคือถ้าเราตายในเกมนั้นน่ะ ครั้งเดียวคือเราก็ตายเลยนะครับผมก็คือจบเกมนะครับ อันนี้ friend only นี่ผมยังไม่ลองนะครับผมว่ามันคืออะไรนะครับ ก็น่าจะเป็นแบบว่าให้เฉพาะเพื่อนเข้าได้มั้ง อันนี้น่าใช่นะครับผมโอเค โอเคนะผมต่อไปเป็นเรื่องของทางด้านของแบงค์นะครับผมซึ่งแบงค์เนี่ยก็จะมี3อย่างนะครับผมก็คือการ์ดซึ่งการ์ดเนี่ยวิธีได้รับการ์ดก็คือเป็นการแบบว่า drop จากตาม map นะครับผมซึ่ง map เนี่ยก็จะมีการ์ด ต่างๆนะซึ่งการ์ดเนี่ยเราก็สามารถเอามา buff เป็นการ์ด buff ตัวละครได้นะครับผมซึ่ง การ์ดเนี่ยเราสามารถใส่ได้สูงสุด3ช่องนะครับผมก็คือใส่ไปเลยนะครับสมมติเราได้การ์ดแบบดีๆมาแล้วก็ใส่ไป ซึ่งการ์ดแต่ละการ์ดเนี่ยก็จะมีความสามารถแตกต่างกัน ถึงจะเป็นการ์ดอันเดียวกัน แต่ก็ไม่ใช่ว่าความสามารถเนี่ยจะเหมือนกันหมดนะครับผมอย่างผมมีอาคาสะ2ใบอย่างเงี้ยบางอันก็จะเพิ่มตัดต่างกันบ้างนะครับผม อย่างนี้นะครับผม ซึ่งถ้าการ์ดเนี่ยใบไหนที่เราไม่ใช้เราก็สามารถกด sell ได้นะครับผมกดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็กดขายแบบถ้าเราอยากขายนะสมมติเราอยากขายเราก็สามารถกดขายได้นะครับผมโอเค ต่อไปนะผมเป็นทางด้านของ character นะครับผม character เนี่ยก็จะมีให้เราเลือกเนี่ย ให้เราเลือกเล่นนะครับผมซึ่ง character เนี่ยก็จะสามารถได้ตาม map นะครับผมนี่ซึ่งแต่ละ map เนี่ยก็จะมี character drop ให้ด้วยนะครับผมนี่ นี่นะครับผมโหมดแต่ละโหมดก็จะมี character แตกต่างกันไปเนาะหรือถ้าใครจะซื้อก็สามารถไปเช็คได้ที่ shop นะครับสำหรับ character ต่อไปนะครับผมเป็นทางด้านของ costume ซึ่ง costume เนี่ยก็จะเป็น skin นะครับผมอันนี้คือ skin เนี่ยก็จะไม่ได้ช่วยบวก stat หรืออะไรนะครับผมบวกแค่ว่าเราใส่ skin สมมติผมใช้เป็นอิจิโกะนะครับผมอิจิโกะผมใส่ costume คิริโตะอะไรเงี้ยนะครับผมนี่คือตัวละครผมเนี่ยจะเป็นคิริโตะนะครับผมแต่ skill เนี่ยจะเป็นของอิจิโกะนะเข้าใจใช่ไหมคือเรา skin เป็นคิริโตะแต่ว่า skill เนี่ยเป็นของอิจิโกะนะส่วน costume เป็นของคิริโตะก็ประมาณนั้นนะครับผม โอเค ในเรื่องของแบงก์ก็จบกันไปแล้วนะครับผมก็จะมีพวก costume อะไรอย่างนี้นะครับผมผมใช้ตัวละครเป็นโกโจแล้วตอนนี้โอเค ต่อไปครับผม shop ซึ่ง shop เนี่ยก็จะมีcharacter นะครับผม costume แล้วก็เป็นพวกบูธต่างๆนะครับผมให้เราซื้อเนาะ ตัวละครก็หลากหลายนะครับผมแนะนำพวกนี้เนี่ยพวกด้านล่างเนี่ยคืออย่าเพิ่งไปซื้อเลยนะเพราะว่ามันมีให้เก็บฟรีแล้วนะครับผมซื้อเฉพาะพวกข้างบนดีกว่านะครับผมพวก1,600อะไรเงี้ย ใครจะซื้ออะไรก็แล้วแต่ชอบนะครับผมแต่ผมแนะนำเป็นริมูรุกับโกโจแล้วก็เซนิสึนะครับผมสามตัวนี้เซนิสึ skill กว้างริมูรุ skill กว้างโกโจ skill ก็ไกลนะครับผมแถมแรงด้วย หรือจะซื้อพวกเซเบอร์อันนี้ก็แล้วแต่นะผมแล้วแต่ความชอบเนาะ โอเค costume ก็มีให้เราซื้อเป็น skin หลายหลายอย่างนะมี โกโจนะผมแบบถอดผ้าปิดตาซีเรียทูมีอาซึนะมีเอเลนอะไรก็ว่าไปนะครับผมแล้วแต่คนที่อยากซื้อเนาะ พวกบูธก็จะมีแบบว่าซื้อเงินนะครับผมซื้อเงินซื้ออะไรแบบนี้ได้นะครับผมโอเค โอเคนะครับผมต่อไปเป็นหน้าของ quest นะครับผมซึ่ง quest เนี่ยก็จะมีให้เราทำนะครับอันนี้ผมทำเสร็จไปแล้ว3 quest ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยก็จะมี quest ให้เราทำประมาณ5 quest นะครับผม ก็ถ้าเราทำคือทุก quest เนี่ยจะได้30เพชรเท่ากันหมดเลยนะครับผมมี5 quest เนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของการระบบอะไรต่างๆนะครับผมสำหรับในเกมนี้เนาะซึ่งเกมนี้ก็มีโค้ดนะครับผมซึ่งโค้ดเราก็สามารถมาใส่ได้ตรงไอ้รูปนกทวิตเตอร์ตัวนี้นะครับผมนี่ก็สามารถกรอกโค้ดไปได้นะครับผม อันนี้เป็น VIP นี่เป็น VIP นี่ถ้าเราเติมไปเนี่ยมันคือเราจะสามารถ ได้ของสิทธิพิเศษที่เกมเขาให้มาด้วยนะครับผมอันนี้ก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งเติมดีกว่ามันไม่คุ้มนะครับผม599 Robux ก็ถือว่าแพงอยู่นะ แล้วก็จะมีนะครับผมทางด้านของพวก setting ด้วยนะครับผมก็สามารถเข้ามาตั้งค่าได้นะครับผมก็อยากเปิดอะไรอย่างนี้นะส่วนผมเนี่ยจะปิดไปทางด้านของ damage เอาไว้นะครับผมแล้วก็ปิดเพลงด้วยนะครับผมเพราะว่าเวลาอัดคลิปเนี่ยจะได้ไม่โดนลิขสิทธิ์เนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคซึ่ง setting เนี่ยมันก็จะบอกด้วยนะผมว่าเราเนี่ยเล่นมากี่วันแล้วเลเวลเท่าไหร่อย่างนี้อะไรบ้างนะครับผม ก็สามารถมาดูได้นะครับผมเราแบบว่าตี พวก time challenger ไปเท่าไหร่แล้วก็มาดูได้นะอันนี้คือผมตีไปแล้ว209ตัวนะครับผมโอเค เล่นมาแล้ว3วันนะครับผมเวลาที่เล่นเนี่ยก็ประมาณ12ชั่วโมงนะครับ โอเคนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยส่วนคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาสอนผ่านด่านอะไรต่างๆด้วยนะครับผมแล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องของไอ้เจ้าเขาเรียกว่าอะไรอะ character training อะไรอะ place เหรอน่าจะใช่นะครับผมน่าจะอ่านว่า place เนาะแล้วก็จะเป็นtime challenger ด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะมาบอกกันนะครับผม ลืมบอกไปอย่างหนึ่งซึ่งในเกมนี้เนี่ยก็จะมีแบบว่าฟรีแบบว่าฟรี gold ฟรี gem ด้วยนะผมก็คือให้เราไป AFK ได้นะครับผม ก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าหากคุณผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับผม อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับผมว่าคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมาสอนเล่นกันนะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย